สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะประเด็น รายการที่จะนำเสนอประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างเจาะลึกและก็เข้าถึงรอบด้าน พร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะตอบทุกข้อสงสัย วันนี้อยู่กับดิฉันเยาวลักษณ์กนิการรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ กรุงเทพมหานครของเราค่ะ แบ่งการทำงานออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนั่นคือฝ่ายบริหารโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และฝ่ายนิติบัญญัติโดยสภากรุงเทพมหานครค่ะ เรามาว่ากันด้วยฝ่ายบริหารโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ฝ่ายบริหารนี้ค่ะทำหน้าที่ในการบริหารปกครองกรุงเทพมหานครนะคะ ส่วนสภานิติบัญญัติขออภัยค่ะ ส่วนสภากรุงเทพมหานครนะคะ ก็ทำหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ดูแลนั่นเองค่ะ ในส่วนของฝ่ายบริหารนั้นจะต้องมีคณะกรรมการ ซึ่งคณะกรรมการที่ดิฉันว่านี้นะคะนั่นคือคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ทั้งหมด 12 ข้อด้วยกัน ว่าด้วยในเรื่องของการให้คำแนะนำแก่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เกี่ยวกับนโยบายยุทธศาสตร์ รวมไปถึงนะคะการบริหารทรัพยากรบุคคลกำกับดูแลติดตามตรวจสอบ และที่สำคัญค่ะคือการออกกฎคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานครและบุคลากรกรุงเทพมหานครหรือเรียกกันว่ากฎกก.นั่นเอง และในวันที่ 10 กันยายนที่จะถึงนี้จะเป็นวันเลือกตั้งค่ะ ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้เราจะมาแนะนำผู้ที่ลงสมัครเลือกตั้งผู้แทนข้าราชการกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะสองท่านแรกที่จะมาแนะนำรวมไปถึงพูดถึงนโยบายในการลงเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ ท่านแรกค่ะท่านเป็นผู้สมัครเลือกตั้งผู้แทนข้าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านสวลักษณ์วงศ์ปัทมชัยสวัสดีค่ะ ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านเป็นผู้สมัครเลือกตั้งผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ท่านอำนวยวงศ์สุบรรณสวัสดีค่ะ ซึ่งทั้งสองท่านนี้เป็นผู้สมัครนะคะที่จะลงเลือกตั้งในวันที่ 10 กันยายนนี้ พูดถึงในการลงสมัครครั้งนี้จะมีทั้งหมด 4 หน่วยงานด้วยกันก็คือผู้แทนข้าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้แทนครูข้าราชการบุคลากรทางการศึกษาข้าราชการจากสถาบันอุดมศึกษาและผู้แทนบุคลากร เริ่มต้นฝั่งนี้ก่อนเลย ผู้สมัครเลือกตั้งผู้แทนข้าราชการกรุงเทพมหานคร หมายเลข
หมายเลข6ค่ะ
6 ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ คุณสวลักษณ์แนะนำตัวเองรวมไปถึงวัตถุประสงค์และก็นโยบายในการลงเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คงต้อง สวัสดีท่านเพื่อนข้าราชการและผู้บริหารทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ดิฉันเสาวรักษ์วงศ์ปัทมชัยค่ะ ผู้สมัครผู้แทนข้าราชการหมายเลข6ค่ะ สิ่งสำคัญที่ดิฉันเข้ามาสมัคร ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์หลายประการด้วยกัน วัตถุประสงค์แรกก็คือดิฉันเป็นห่วงกรุงเทพมหานครค่ะ ความห่วงใยตรงนี้ทำไมถึงห่วง ก่อนที่จะใช้พรบตัวนี้เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ระบบราชการเรายังเป็นระบบ C นะคะ ถามว่าระบบ C กับระบบแท่งที่เปลี่ยนแปลงมา 4 ปีเนี่ยเรามีความแตกต่างยังไง ใน 4 ปีระยะที่ผ่านมาดิฉันศึกษามาตลอด นี่คือเหตุผลแรกของความห่วงใยที่มาสมัครในฐานะของผู้สมัครผู้แทนข้าราชการกรุงเทพมหานคร ส่วนวัตถุประสงค์ที่ 2 ค่ะ วัตถุประสงค์ที่ 2 คืออยากจะนำแนวคิดมาฝากท่านผู้บริหารผู้มีอำนาจทุกท่านแม้กระทั่งของปลัดมหาดไทย วันนี้บ้านเมืองเราเป็นอย่างไรคะ นโยบายหรือนำมาสมัครในการนำเสนอเพื่อนข้าราชการทุกท่านเนี่ยดิฉันมีเรื่องเดียวค่ะ อยากให้ระบบราชการของเรามาทบทวนระบบ C กับระบบแท่ง สิ่งสำคัญที่จะทำให้ได้การบริหารทรัพยากรที่ดีที่สุด นี้จะเอาไปใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์กับข้าราชการคะ เรามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างใน 4 ปีที่ผ่านมาเราบอกว่าเราจะปรับลดองค์กรของภาคราชการให้จิ๋วแต่แจ๋ว ลดภาครัฐลดกำลังคนส่งเสริมด้านต้นทุนทรัพยากรมนุษย์มีการพิจารณา competency เพื่ออะไรไหมคะเพื่อสร้างขีดความสามารถเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆแต่สิ่งที่เราได้รับนะคะ4 ปีที่ผ่านมามีปัญหาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบรรจุแต่งตั้ง การเลื่อนขั้นเงินเดือน สิ่งต่างๆเหล่านี้เราพบจากอะไร พบจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งหมดของกรุงเทพมหานครจากการเปลี่ยนแท่งเป็นชำนาญการ เป็นแท่งวิชาการแท่งอำนวยการแท่งบริหาร การเปลี่ยนเป็นแท่งแต่เราก็ยังอยู่ในจุดของ งบประมาณซึ่งเราไม่สามารถก้าวไปได้ เราก็มาติดขัดอยู่ในกรอบของสามเหลี่ยมเหมือนเดิม ในขณะเดียวกันขวัญกำลังใจของราชการในระดับกลางๆเช่น ฉันอยากจะยกภาพให้เห็นความชัดเจนระหว่าง ระบบ อาจจะเรียกว่า conservative หัวโบราณนิดนึงนะคะสมัยก่อนระบบอย่างประเทศจีนเนี่ย จะสร้างข้าราชการเก่งๆก็ต้องสอบจองหวน ของเกาหลีอย่างเช่นแดจังกึมเนี่ยค่ะเขาก็ต้องผ่านการฝึกฝนทุกอย่างมาเพื่อก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง แต่ณวันนี้เราเหมือนระบบของราชการของกรุงเทพมหานครเหมือนเราเอาคนข้ามเรือไปที่เกาะแห่งหนึ่งแล้วเขาเรียกว่าเกาะตรงนั้นมีนักวิชาการหรือนักชำนาญการเรียกว่าชำนาญการนี่เต็มไปหมดเลย สมัยก่อนโครงสร้างของระบบ C เนี่ยค่ะเรามีการสอบ มีการขึ้นบัญชีเอาไว้เมื่อตำแหน่งขาดหรือทดแทนเราก็จะเรียกคนที่อยู่ในบัญชีการสอบทุกอย่างก็ต้องพิสูจน์ความรู้ความสามารถมีการสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปในเรื่องของการบริหารงาน ส่วนในอีกภาคหนึ่งเป็นภาคความรู้เฉพาะตำแหน่ง กลไกทั้งหมดมีจุดอ่อนค่ะระบบโครงสร้างของราชการเดิมๆดั้งเดิมก็มีจุดอ่อน เช่นคณะกรรมการมีข้อสอบมีการรั่วไหลคนที่ได้ที่หนึ่งอาจจะไม่เก่งจริงก็ได้ แต่มันมีกลไกการควบคุมตรงนี้ มาดูระบบแท่งที่เปลี่ยนเข้ามา ในสายของทั่วไป ขึ้นสูงสุดถึงทักษะพิเศษ แต่ก็ไปไม่ได้ ก็จะติดอยู่ในแท่งของปฏิบัติการ ส่วนแท่งของวิชาการก็เหมือนกันค่ะ แต่คนที่จะพายเรือข้ามไปอย่างเกาะตรงนี้เนี่ยค่ะมีหลากหลายมาก แต่งตั้งกันเป็นอนุกรรมการกก.อนุกรรมการสามัญอนุกรรมการวิสามัญเยอะแยะไปหมด แต่มาตรฐานของคนที่ไปประเมินผลทางวิชาการนะคะ เราได้คนที่คุณภาพไปรวมกันอยู่เกาะแห่งหนึ่ง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ เป็นเกาะที่มีคนอยู่เต็มไปหมดเลย เดิมทีระบบเดิมมาเรียงลำดับ 1 2 3 ใครไปก่อนไปหลัง ก็ยังไม่ทะเลาะกัน ตอนนี้ไปรวมกันที่เกาะ จะขึ้นไปชำนาญการพิเศษ ตอนนี้ชำนาญการเต็มไปหมด ไม่มีการแยกเป็นชำนาญการ 1 ปี 2 ปี 3 ปี บางคนชำนาญการ 15 ปีก็มี พอตรงนี้ จะเข้าไปสู่ชำนาญการพิเศษ ก็มีการเหมือนกับเอาเรือพายไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ กระบวนการของคนที่จะพายเรือไปมีวิธีการหลากหลายอีก ไม่ใช่แค่ยื่นผลงานแค่ 15 หน้า มันอาจจะมียื่นอย่างอื่นได้อีก เอาคนมาฝากได้อีก กระบวนการทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมในระบบราชการเริ่มเยอะขึ้น การบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ มันมีหลักคุณธรรม หลักประสิทธิภาพ หลักสมรรถนะ ทุกอย่างไม่มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งในแต่ละหลักเลย หลักคุณธรรมไม่เลิกปฏิบัติ ก็เลือกใช้ปฏิบัติกันหมด ฉะนั้นดิฉันไม่ได้มีจุดขายอะไรในการที่ลงมาสมัครเลือกตั้งครั้งนี้ สิ่งที่ขายคือว่าอยากให้ท่านคณะกรรมการกก.ทั้งหมดอะค่ะ ลองไปพิจารณาทบทวนอำนาจหน้าที่ของกก.นะคะ ข้อที่สำคัญ ข้อ 3 ออกกฎกก.ข้อ 7 ตีความหรือวินิจฉัยปัญหา ข้อ 8 กำกับติดตามและประเมินผลการบริหารงานที่ผ่านมาทั้งหมด ท่านคะ ดิฉันฝากทางผู้บริหารทุกท่านแม้กระทั่งของกพ.เอง เราเอาระบบฝรั่งมาใช้ในการบริหารระบบราชการของคนไทย ซึ่งไม่ได้ยอมรับความสามารถความรู้กันง่ายๆ สมัยก่อนข้าราชการมีศักดิ์มีสี เดินไปตรงไหนก็จะเคารพกันโดยระบบ แต่ณปัจจุบันนี้เราเอาระบบราชการมาเป็นภาคบริษัทก็ตาม แต่คุณภาพของราชการไม่เทียบเท่าพนักงานบริษัท แล้วก็ไม่เข้าใจในอำนาจหน้าที่ของตัวเอง ฉะนั้นการนำเอามาใช้ในตัวระบบแท่งมีปัญหามากมายค่ะ เราวันนี้เราจะบริหารประเทศชาติ เราใช้สองส่วนที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรหรือประเทศชาตินะคะ คือคนดีคนมีคุณภาพกับงบประมาณที่มหาศาล แต่ถ้าณวันนี้ระบบราชการเราอ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบ C ระบบ C ที่เราใช้มานานมาก 20 กว่าปี เราไม่ได้แก้เป็นปัญหา ทีละจุดทีละจุดที่มันเกิดขึ้น เรารื้อระบบทั้งหมดมาเปลี่ยนเป็นแท่ง ณวันนี้ดิฉันก็ว่าบางคนว่าดิฉันหัวโบราณ ว่าทำไมยึดมั่นในระบบของตัวระบบ C ดิฉันว่าระบบตัวนั้นมันเป็นระบบที่คุ้มครองประเทศชาติค่ะ ก็อยากจะฝากท่าน เพื่อนข้าราชการให้พิจารณาทบทวน วันนี้ไม่ใช่เรื่องของแพ้ชนะ ไม่ใช่เรื่องของการมานโยบายที่จะมานำเสนอประชานิยม เปิดตรงนั้นเปิดตรงนี้ทุกอย่างต้องใช้ข้อมูลไปวิเคราะห์ ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆ ก็อยากจะฝากผู้มีอำนาจทุกท่านเข้าไปทบทวนปัญหา แล้วก็ไปข้อสำคัญนะคะในข้อ 8
ค่ะ
กำกับติดตามประเมินผลการบริหารที่ผ่านมาในการใช้ระเบียบตัวนี้ใน 4 ปีค่ะ ว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรและแก้ไขค่ะ ก็คงต้องฝากเพื่อนข้าราชการไว้เพียงแค่นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่คือผู้ลงสมัครเลือกตั้ง ข้าราชการของกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งชูนโยบายค่ะบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของระบบข้าราชการ C ที่อยากจะให้กลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะคะกับผู้สมัครที่เป็นผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นในปีนี้ในครั้งนี้นะคะก็จะมีการลงคะแนนในวันที่
ค่ะ
10 กันยายนวาระ 4 ปีด้วยกันค่ะมาต่ออีกหนึ่งท่านค่ะเป็นผู้ลงสมัครเลือกตั้งผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาคุณอำนวยวงสุบรรณค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับผม สวัสดีครับนะครับผมนายอำนวยวงศ์สุบรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลำต้อยติ่งสำนักงานเขตหนองจอกนะครับเป็นผู้สมัครในฐานะผู้แทนครูในคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร นะครับเบอร์1นะครับเราสมัครในนามทีมของครูกทมสร้างสรรค์นะครับซึ่งจะมีผู้สมัคร อีกท่านหนึ่งคือท่านผอ.ยันยงสุขเกษมหมายเลข2นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวท่านก็คงจะตามเข้ามานะครับในส่วนของวัตถุประสงค์ของการที่เราเข้ามาสมัครนะครับในคณะกรรมการเป็นผู้แทนครูครั้งนี้
ค่ะ
เรามีวัตถุประสงค์อยากจะ เป็นปากเสียงแทนเพื่อนข้าราชการครู นะครับว่า ขณะนี้ข้าราชการครูของเรามีความทุกข์อย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับในเรื่องของ นโยบายการจัดการศึกษา นะครับของกรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนี้นะครับมีนโยบายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอีกทั้งยังครอบคลุมไปถึง ผลสัมฤทธิ์ที่ยังจะต้องเกิดขึ้นจากการทดสอบ โอเน็ตนะครับ มาตรฐานในเรื่องของการอ่านของนักเรียนนะครับซึ่งมันมีอะไรมากมายหลายอย่างที่ข้าราชการครูของเราต้องรับภาระหน้าที่และรับผิดชอบอย่างมากมาย นะครับทั้งนี้ ทาง ทีมงานของเรานะครับก็ จะได้ดำเนินการนะครับได้นำเสนอ ข้อมูลต่างๆเราที่ให้กับท่านผู้ใหญ่ได้รับทราบว่า ความทุกข์ยากของ เพื่อนพี่น้องข้าราชการครูณวันนี้เป็นอย่างไร นะครับในส่วนที่2ก็คือในเรื่องของการ วิทยาฐานะของคุณครูเราและวิทยาของคุณครูเรานี่เป็นเหมือนกับ เป็นสิ่งอะไรที่เป็นเรื่องของความเจ็บอะไร ความทุกข์ของคุณครูมากนะครับคุณครูเราอย่างที่บอกภาระหน้าที่เยอะเหลือเกินอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ทั้งงานสอนงานนโยบายนะครับ อีกทั้งยังมี งานต่างๆที่ต้องรับผิดชอบมากมายก่ายกองเหลือเกิน นะครับ แต่สุดท้ายการประเมินวิทยาฐานะของคุณครูเราเนี่ยออกมาได้ ผลการประเมินออกมาได้ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับอย่างใน5ครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับ มีผลการประเมินออกมาเนี่ยอย่างบางกลุ่มสาระนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นกลุ่มสาระศิลปะเนี่ยประมาณ10กว่าคนตกหมดเลย นะครับนั่นแสดงให้เห็นว่า มันยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้คุณครูเรายังไม่สามารถ ไปถึงในจุดนั้นอย่างเช่นเกณฑ์การประเมินเข้มข้นไปมากมากเกินไปไหม นะครับหรือว่า ในส่วนของการประเมินต่างๆคุณครูเรายังเข้าไม่ถึงตรงไหนบ้างยังไม่เข้าใจจุดไหนบ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณครูของเรายังมีความรู้สึกที่ ทำไมเราได้ยากจัง มันมีคุณครูบางท่านนะครับขออนุญาตนิดหนึ่ง มีคำพูดออกมาว่า ถ้าจะเอาคศ3เนี่ยเราโอนไปต่างจังหวัดกันเถอะ เพราะว่าออกไปแล้วเดี๋ยวก็ได้ นะครับแต่ขณะที่คุณครู ของกทมเราเนี่ย บางท่านส่งยื่นประเมินถึง3ครั้งก็ยังไม่ผ่าน นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการทำตรงนี้มันกลายเป็นความทุกข์ของคุณครู นะครับคุณครูทำงานโดยไม่มีขวัญและกำลังใจ งานหนัก แต่ค่าตอบแทนหรือสิ่งที่มันจะเกิดผลต่อกับคุณครูของเราเนี่ย รู้สึกมันจะยังน้อยเหลือเกินนะครับเราจะทำยังไงให้คุณครูมีความรู้สึกว่า เมื่อทำงานหนัก ผลการตอบแทน การดูแลในเรื่องของวิทยาฐานะจะทำยังไงให้คุณครูเราสามารถได้เทียบเทียมกับ โรงเรียนในต่างจังหวัดนะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อเปรียบเทียบข้อหนึ่งซึ่งเราก็เห็นชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมอีกเรื่องหนึ่งก็ในเรื่องของผู้บริหาร นะครับวิทยาฐานะเชี่ยวชาญของผอ.เราตอนนี้เพิ่งจะผ่านมาแค่คนเดียวเป็นคนเดียวในกรุงเทพมหานครนะครับจาก400กว่าโรงเรียน มีตำแหน่งวิทยาเชี่ยวชาญเพียงท่านเดียวและก็กำลังจะเกษียณอายุ นะครับเพราะฉะนั้น ในการประเมินวิทยาฐานะตรงนี้ เกียรติและศักดิ์ศรีของคุณครูเรา นะครับในเรื่องของวิทยาฐานะที่ได้มาตรงนี้รู้สึกมันเป็นความยากลำบากหรือมันเป็นอะไรที่ทำให้ครูมีความทุกข์มากๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้ เราก็มีความตั้งใจว่าเราจะทำยังไงให้คุณครูมีโอกาส นะครับเราจะมีโอกาสเราจะเข้าไปนำเสนอว่า เราจะปรับเกณฑ์อย่างไรจะมีวิธีการทำอย่างไรให้คุณครูของเราได้สามารถวิทยาฐานะตรงนี้ได้เพิ่มพูนมากขึ้น ในเรื่องสุดท้ายก็คือภาระหน้าที่ของการสอนของคุณครูเนี่ย ภาระหน้าที่ของการสอนของคุณครูเนี่ย มันมีนโยบายต่างๆเข้ามาแทรกเยอะเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของการอบรมต่างๆนะครับทำไมเด็กของเราอ่านหนังสือไม่ออกถามจริงๆจริงๆแล้วถ้าคุณครูมีเวลาอยู่กับเด็กนะครับเต็มที่เนี่ย เราจะแก้ปัญหานี้ได้ค่อนข้างเยอะ แต่ณวันนี้ เอาเด็กคุณครู เปิดเทอมมาเนี่ยคุณครูบางท่านนะครับ ออกไปทำงานออกไปอบรมไปตามนโยบายต่างๆเนี่ยเกิน10วัน เกิน10วันเราทิ้งเด็กออกไป นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะให้คุณครูได้มีเวลาอยู่กับนักเรียนได้เต็มที่
อือฮึค่ะ
คืนครูกลับมาสู่ห้องเรียน
อือฮึ
นะครับกับกิจกรรมต่างๆที่กทมควรจะต้องวางแผนใหม่
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ถึงเวลาจัดการเรียนการสอนเอาครูออกไปอบรมแล้วเดี๋ยวนี้มีวิธีการแก้ปัญหาใหม่ เป็นอบรมวันเสาร์อาทิตย์ ผมถามว่าแล้วชีวิตครอบครัวของคุณครูล่ะครับ มัวแต่ดูแล วันจันทร์ถึงศุกร์ดูแลลูกชาวบ้านชาวช่องเสาร์อาทิตย์จะได้ดูแลครอบครัวบ้างดูแลลูกตัวเองบ้าง ทุกวันนี้ต้องเริ่มไปอบรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ต้องเริ่มวางแผนใหม่นะครับตรงนี้ต้องขออนุญาตนำเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
อือฮึ ค่ะ อย่างของคุณอำนวยเนี่ยค่ะชูนโยบายอะไรที่เป็นนโยบายหลักในการลงสมัครเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับผมก็ หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการ แบ่งพื้นที่
อืม
เขตการศึกษาเพราะว่าในการแบ่งพื้นที่เขตการศึกษาตรงนี้ถ้าเราสามารถทำได้สิ่งที่ผมพูดมาข้างต้น
ค่ะ
ค่อนข้างจะแก้ปัญหาได้เกือบ 100% เลย
อือฮึ
นะครับถ้าเราแบ่งเขตพื้นที่การศึกษาได้นะครับ งานที่เกี่ยวกับของการศึกษาโดยตรงนะครับจะยิงจาก เขตพื้นที่การศึกษาลงมาสู่โรงเรียน
อืม
นะครับเขตพื้นที่การศึกษาจะเป็นผู้ ดำเนินการในเรื่องของคัดกรองนโยบายต่างๆ
ค่ะ
สิ่งไหนที่เหมาะสมกับโรงเรียน
อืม
นะครับสิ่งไหนที่เหมาะสมกับการเรียนการสอนเราจะสามารถดำเนินการได้ รวดเร็วและ ทันทีทันใดจะมีการพิจารณาได้ในเรื่องของ การอบรมครูการจัดการเรียนการสอนและนโยบายในเรื่องของการเรียนการสอนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อือฮึก็คืออยากให้แบ่งเขต
นะครับ ใช่ครับเรื่องแรกเนี่ย
เพื่อที่จะคัดกรองให้เหมาะไปตามบริบทของโรงเรียนนั้นๆค่ะ
ใช่ครับใช่ครับครับผม นะครับ
นี่คือชูนโยบายหลักเลย
ใช่นโยบายหลักเลยครับผม
แล้วก็รวมถึงมาเป็นปากเป็นเสียงให้กับข้าราชการครูโดยเฉพาะนโยบายการจัดการศึกษา
ครับผม ครับผม
นั่นเองนะคะนี่คือผู้สมัคร เลือกตั้งผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหมายเลข1ค่ะคุณอำนวยวงศ์สุบรรณนั่นเองนะคะก็ท่านใดที่เห็นด้วยกับนโยบายจากทั้งสองท่านนี้นะคะวันที่10ค่ะก็ไปลงคะแนนกันได้นะคะตามสำนักงานเขตที่ท่านมีรายชื่ออยู่ค่ะนี่เป็นเพียงแค่2ท่านเท่านั้นช่วงหน้าค่ะเรายังมีผู้ลงสมัครอีก2ท่านค่ะก็จะเป็นผู้ลงสมัครเลือกตั้งผู้แทนข้าราชการบุคลากรกรุงเทพมหานครและผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอีก1ท่านช่วงหน้ามาติดตามได้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับผม ครับผม